สวัสดีครับครับตอนนี้ผมอยู่ใน Camry ครับ จัดกันอย่างต่อเนื่องครับ กับลำโพง Morel Maximus ครับ ในรุ่น 602 V2 ครับ จัดเต็มถึง 2 คู่ครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นครับนำเข้าจากอิสราเอลครับ ยังไม่พอครับ เสริมด้วยพลังเบสนะครับ ของ Aczon ครับ ลึกสุดใจครับพลาดไม่ได้ครับ กับจอ Android ขนาด 7 นิ้ว แล้วกล้องมองหลังครับ iCam 2 ครับ เสียงจะใสหวานขนาดไหนครับ เดี๋ยวอดใจรอครับ สักครู่เดียว ส่วนของประตู Camry นะครับ เราก็ทำการ damp ของ Ground Zero ครับ แล้วก็ใส่ลำโพง Morel Maximus ครับ ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ครับเราก็ใส่ลำโพง Morel Maximus นะครับ ในรุ่น 602 V2 ครับ แยกชิ้นครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ Camry คันนี้นะครับ เราก็ใส่ tweeter Morel ครับ Maximus ครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Camry เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android 7 นิ้วครับ มาพร้อมกับลำโพง Morel ครับ Maximus ครับ
Living together, ooh, loving you forever is all I need. Let me be the one you come
ลงทุกจุดเลยครับบล็อกเดิมครับ
and I'll never be untrue. And I stay together, loving you well, the weather, times are good or bad, happy or sad. I'm so in love with you.
Morel Maximus ครับ 602 V2 ครับ
To do is all right with me. Let me be the one you come around to. And I'll never be untrue. Let me say since my baby, since we've been together, loving you forever is all I need. 'Cause you make me feel so brand new.
ดู YouTube อยู่นะครับ เราก็สามารถมาดูในส่วนของ Google Map ได้ครับ เป็นแผนที่นำทางครับ
To spend my whole life with you.
นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลังครับ ภาพติดคมชัดทีเดียวครับ มีเส้นกะระยะด้วยครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบเสียงดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม Golf นะครับ 063-4986168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ